ต้นจั๋งญี่ปุ่น เป็นต้นไม้ฟอกอากาศยอดนิยมตระกูลเดียวกับต้นปาล์ม นิยมปลูกกันมากในประเทศจีน ญี่ปุ่น มาเลเซียและไทย เนื่องจากเป็นพืชที่ปลูกง่าย ลำต้นตรงแข็งแรง ใบเรียวสวย และมีคุณสมบัติในการดูดสารพิษในอากาศ นิยมนำมาเป็นไม้ประดับตกแต่ง หลายคนมักนำปลูกลงกระถาง เพื่อใช้วางไว้ตามมุมต่างๆภายในบ้าน ส่วนภายนอกอาคาร นิยมปลูกเป็นสวนหย่อม หรือปลูกริมสนาม ต้นจั๋งญี่ปุ่น มีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างช้า แต่เป็นต้นไม้ที่ปลูกและดูแลง่าย ทนต่อโรค แมลงและสภาพอากาศแห้งแล้งได้ดี สามารถขาดน้ำติดต่อกันได้หลายวัน เมื่อโตเต็มที่จะสูงประมาณ สามถึงสี่ เมตร ลักษณะของต้นจะขึ้นเป็นกอ คล้ายกอไผ่ มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน สอง นิ้ว ส่วนใบมีสีเขียวเข้ม มันวาว แยกเป็นแฉกคล้ายพัด มีใบย่อยจำนวน ห้าถึงสิบ ใบ อยู่ติดกับก้าน ออกดอกเป็นช่อแบบพวงสั้น ดอกเพศเมียจะมีผลติด